มีตังมีตังมีตัง สวัสดีครับนี่ เราอยู่กับช่องมาแล้วน้องเมสิกนะครับวันนี้เราอยู่กับมีตังนะครับ มืดนิดหน่อยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นกับมีตังน้องมีตัง ใช่ไหมแก ตัง ไม่สนใจอะไรชีวิตเลย คุณต้องการอะไรจากชีวิต ไม่สนใจอ่ะ มาสนใจกล้องเว้ยทุกคน ตรงนู้น นี่นะครับผม นี่ เวียนหัวนิดหน่อยครับ โอ้ ตัวทำลายล้างช่องผมนะครับ ไม่สนใจอะไรกับชีวิตเลย วันนี้เราจะมาตามติดกับชีวิตหมานะครับ ไปไหนนะ มีตังมีตัง เดี๋ยวไปเอาของเล่นมันก่อนนะคะ มีตังมีตังมีตัง มีตังมีตัง เดี๋ยวผมเปิดไฟกันนะครับ มีตัง มีตัง ถัง ถังถังถัง เดียวแล้วเนี่ยทุกคน ผมเล่นมันนะ ครั้งเดียวแล้วเนี่ย กูสไตเกอร์ คุณผู้ชม นั่งรอเลย ไม่มีขนมนะ เดี๋ยวผม จะใช้พลังวิเศษ ทำให้ ผมใส่ปลอกคอมีตังนะครับ ปิ้ง โอเคทุกคนไปเดินเล่นกัน ทุกคน มีตังไปไป ไปเดินเล่น ตังไปเดินเล่น มีตัง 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 มีตัง
เอาได้ห้ามปล่อยกันห้ามปล่อยกันนะไม่ได้เป็นโคฝึกเว้ย
ฝึกแล้วฝึกตอนอยู่หลังกระปะ
เอาเลยเลยเลย
หยางหยางหยาง
แต่น้อยกะ
ห้ามห้ามห้ามมันโดดขึ้นมานะห้ามมันโดดขึ้นมานะ
หยางหยางหยาง หยางหยางหยาง
เกี่ยวอะไรกัน
หยาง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 นี่ตังหยางหยาง
หาแก้วขาประตู
ดูห้ามยุ่งห้ามยุ่ง
ห้ามให้มันโดดมันโดดมันโดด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 
ห้ามยุ่ง ห้ามยุ่งห้ามยุ่ง
มืดหน่อยนะคะ
เล่นไหมนี่
ถึง ความหูแม่ผู้เจ้าบอลฟุตบอลอยู่ไอ้นี่บอกเฮ้ยอ่ะ อยู่ห้องน้ำอ่ะ
กูได้เล่นเกี่ยวเอ๊ะเล่จังหวะอะไรนะ เล่บอกว่าเออได้จะจะบอกคนนี้
ตัง
เอาพูดดิมันเอา
พูดได้ล่ะ
ให้กำลังมาแล้วคนถามว่าไม่ยินไหนอ่ะ
มันได้แต่
ผมว่านะ
ตกลงกันด้วย
กำลัง
รู้ว่าพ่อหาที่อย่าง
มันเข้าไหม
ได้นะครับตรงนี้มดครับตรงนี้มด ขี้นะครับมีตะขี้นะครับ อย่าดูนะครับ อย่าไปที่ขี้ ขี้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  อืมมานี่
พี่ไฟฉายเลยเฮ้ยหยุดหยุดมานี่กัน หยุดมาไหน นั่งลงนั่งลง
ย่อบอสแบตก็มีเนาะ
ไหน นั่งลง เริ่มมีใครนะ
ก้อยอยู่แล้วก็ได้ เดี๋ยวโคกก้อยอย่างเดียว อ๋อหมอครับ โดนก้อย
มา เละมาเร็ว
พี่เอาแบบตรงนี้ไปเลี้ยงเหรอ
มาแล้วอยากกินไก่มาได้นะ
อืมมาเอาพันท่านมาชอบ
ตรงงามนะ ที่ชัวนะ
มาชอบนะน้องชอบหมาคนไปอี
ก็น่าเอาไปตัดขนไว้ขนมันยาวหรอ
มา
มาเอามาชอบหมาพันท่าน
นั่งมา
ไม่ปล่อยครับปล่อยไปไปทีได้บ่อนรุ่นไปรุ่นมา
บอกว่าพ่อแม่ไอ้อันแม่อันหนูซื้อเจ้าตัวค่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยมันดูมาเล่นเนี่ย
เออมาเล่นจะมาได้ซื้อก็
ฝึกก็เหรอฝึกได้หลายวันแล้ว ต้องเอาเอามีอาหารมาด้วย
ก็ตัวบอกแป๊ะนะเพ่นะใหญ่เพ่นะไหนเนี่ย
หูแล้ว
น้อยนะได้เอาไปมันจะโต๊ะเออ
ไปเลยเนี่ยมากลุ่มเนอะ
หูแล้ว กลับบ้านเถอะไม่ตังค์
น้องถามว่าแค่แม่ไม่เนาะ แม่เหรอ โอ้ยเพราะวันวันไหน
ทำงานคือหวยวัน
ดูไก่
ขนทางขนทาง
ยาวเลย
ดีเปิ้นมาดีเราเล่บอกที่อยู่อุ้ยหรอ
ยังครับ
ปพูดก็ได้โบ
ยังครับ
พี่ถอดกุญแจรถพี่บอกมันแน่นขนาดนั้น
มากินเกลือครับ มากินเกลือครับ
ไม่ต้องไปแก่งกุญแจรถนะพี่ถอดออกแน่ค่ะบอก
แล้วเราให้ทุกวันอย่างนี้แหละ ลุงน้อย
เออเอาห่างจุ่มไปแล้ว เฮ้ยมีตังค์มีตังค์มีตังค์
จะเมาก็จะเอาอย่างได้แล้วแต่
หาน้อย ช่วยกัน
โอ้บอกผม
มันเข้าไปในห้างนะ
แต่ดูมือดูดูมือข้าวก็กินนะกระดูกมันนะ
โอ้ผมเชื่อฟังเนี่ยเลยแต่มันมองเลย
ที่แม่ที่ไหนนะว่า
โอ้ถ้ากูไม่เชื่อไก่อ่ะ
บ้าน
แน่อืมได้หมดรถสมัยก่อนนะบ่าวเนาะ
แม่น้อย จะกลับมันวนเข้าไปในห้าง
ตึกนี่ความไม่อ่ะ
เออไม่ได้ไก่เนาะบ่าวเนาะ
เอาไปนั่งได้กี่ข้อแน่แน่แน่นะ
มาทุกคน
ไปอ้วนเนาะ
ติ๊งต้อง
บ้านเราแล้วกับ
มากินครับ
คนจ้างเจ้าก็เป็นโฟร์แมนกัน
แล้วมาเอาดอกมาการเล่นมะ
มามากัดเลย
คน แบบโหรถมาสองคน
เดี๋ยวยังให้ตาน้อยเอาไปไว้ละ
ถามมาสองคน
มันนอนมันขำละ ไปให้ลูกอะ ให้แหละ
ถ่ายวิดีโอครับ
เออในพอพอนะฮะนะ
อืมมันแจ้งหมดแล้วนั่นแหละ ไอ้ติ๊บหรอกไอ้ติ๊บก็แจ้งอะไรติ๊บ เฮ้ย มันจะรู้เนี่ย
ไปนอนโอ้ยสื่อ พอเยอะใช่
เออเป็นยังไงหรอเนี่ยมั้ง
เขาลูกหกโมงแปดเป็นเจอเบื่อว่าแค่โมงมาลูกปิดเปิดวิทยุเข้าแหละแค่บอกงี้
เราเลย
อืม เมียเขาที่แม่แง่ก็แปดโมงเลยก็นั่งพอพี่ตัวเมีย
ให้มันเลยหามาโดดหามาโดด หาหามาโดดแม่
ตัวมาครัวมาสู้แม่ตุ๊ก
ทำไมหมาให้มันนั่งก่อน
ข้าครัวหมด
นั่งก่อนนั่งก่อน ผมเอาเข้ามาเล่นนะในบ้านไหนแล้วก็เล่นนะ นั่งได้เลย น้ำมันกินน้ำกินมันว่ะ โอ้ น้ำกินมันไม่ยัง เนาะ เดี๋ยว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 เอา เมียวน้ำกินก่อนนะ เดี๋ยว บอกว่าได้เออน้ำกินมันเลย อ่ะ อ่ะอ่ะเนี่ย เนี่ย
อืมขอขอกินก่อน
บอกว่าได้ นะ
ขอกินก่อน ขอกินก่อน
อืม
ขอกินหน่อย
อะไร เดี๋ยวตอนนั้นอาบน้ำนะ ตอนนั้นเราเรียนเราได้รอนะ
สำหรับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย แล้วพบแล้วเจอกันใหม่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนะ ไม่มีเวลาว่างคิดไอเดียไม่ออก ช่วงกักตัวแบบเนี้ย สวัสดีครับ